ใส่ให้แม่ใส่ดีๆบราโว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับ Pimme สะใภ้ตุรกีนะคะน้องซีเจสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับหน่อยครับสวัสดีครับหน่อยลูกขี้ดื้อของแม่สวัสดีค่ะพบกับ Pimme สะใภ้ตุรกีนะคะวันนี้พิมจะชวนเพื่อนเข้าครัวอีกแล้วนะคะ <laughs> กินข้าวเมาท์มอยกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้พิมจะทำเนาะอยู่กันสองคนยุ่งค่ะ น้องซีเจดูสิ อยากคว้ากล้องแม่ สวัสดีครับลูกวันนี้พิมจะทำซุปมะเขือนะคะแล้วก็ปลาทอดปลาแห้งทอดช่วงนี้ก็กินปลาวนไปฤดูปลาน้ำจืดนะคะ <laughs> เพื่อนเขาเอามาส่งให้นะคะก็เลยทำปลาตากแห้งไว้ก็เลยอ่ะกินยาวไปนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่ครัวเลยวันนี้ไม่มีใครช่วยป้าป้าไม่อยู่นะคะอยู่กับไอ้ตัวแสบสองคน นะคะโอเคค่ะไปเจอกันเลยค่ะบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย <laughs> ใส่ให้แม่ใส่ดีๆบราโว พิมพ์น้ำตาไหลเลยทุกคน เจ้าหอมแดงนี่นะคะ ไม่ไหวจริงๆพอแล้ว เสร็จแล้วนะคะทุกคนปลาแดดเดียวทอดนะคะมีไข่ด้วยเห็นไหมนะคะ ซุปมะเขือเนาะข้าวเหนียวแล้วก็ผักกินเท่าที่มีค่ะ <laughs> ผักเมืองนอกมีแค่นี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะกล้องพิมพ์ไม่ค่อยได้มุมเท่าไหร่นะคะทุกคนค่ะ โอ้ นี่ นะคะพิมพ์กินง่ายอยู่ง่ายค่ะแล้วพิมพ์ก็ ถนัดอาหารอีสานด้วยนะคะมาค่ะมาลุยกันเลยเนาะ ปลาแห้งพิมพ์กับ handmade นะคะเฮ็ดเองค่ะกระถินก็เก็บอยู่บนดาดฟ้าที่ปลูกใส่กระถางไว้ ได้ 4-5 ยอดเนี่ยค่ะทุกคนคะ นี่ก็ลาบปลาค่ะทุกคนแล้วก็นี่นำเสนอเงียนบะเขือนะคะหรือซุปบะเขือม่วงนะคะทุกคนค่ะ ลุยเลยค่ะ วันนี้นึ่งข้าวเหนียวได้ที่นะคะ ข้าวเหนียวนี่พิมพ์ก็ ปลากรอบ มาก หมักแดดเดียวใส่รสดี ข้าวเหนียวนี่พิมพ์สั่งออนไลน์นะคะทุกคน แต่ละตนนะพี่น้องเนาะมีแค่นี้แหละ <laughs> พิมพ์ไม่ถนัดอาหาร กรุงเทพนะคะพิมพ์ไม่ถนัดอาหาร พิมพ์ถนัดอาหารอีสาน <laughs> พิมพ์ไม่ถนัดอาหารไทยไม่ถนัดอาหารกะทิ นะคะ ถั่วแขก พอดีย่าพิมพ์ แม่ย่าน้องซีเจมาเอาหลานไปเมื่อกี้ ใจหอมแขก โอ้ยคือไอค่ะแค่ข้างบ้าน แซ่บค่ะ คุยละลายค่ะ โอ้ย พูนๆเลย ยอดนี้อวบพี่น้องจ้า ซูกินี่หนึ่ง ข้าวเหนียวที่นี่แพงมาก ทำไงได้มันอยากเนาะพี่น้องเนาะ คุยหลายๆจ้ะ คำนี้เพื่อเธอ พะนะ อยู่เมืองนอกก็ต้องกินผักเมืองนอกพี่น้องจ๊ะ กินผักไทยบ่ไหวค่ะ จนพอดี แพงหูฉีกเลย กินได้บางมื้อนะคะ แต่ก็ทุกมื้อพิมพ์ไม่ไหว <laughs> พูดตามตรงเลยไม่ไหว ผักไทย <laughs> ยอดกระถินหน่อยพิมพ์ คำเขา ย่าน้องซีเจเอาหลานไปกกนะคะ เดี๋ยวแกจะไปบ้านตากอากาศหลายวัน แกจะคิดถึงหลาน ปลาแดดเดียวพิมพ์แซ่บมากเลยอะ ปลาน้ำจืด ฟังเสียงพี่น้องจ้า คนตุรกีนิยม มีบ้านสองหลังนะคะ เพราะอะไรใช่ไหมคะ เพราะคนตุรกีส่วนมากเนี่ย บ้านเขาจะอยู่เป็นตึกนะคะ อยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ อยู่เป็นคอนโดเนาะ ไม่ได้ ส่วนมากจะไม่ได้เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะ เป็นบ้านเป็นตึกนะคะ เขาจะนิยมอยู่กันแบบนั้นนะคะ คนที่นี่ แล้วพอตกหน้าร้อนมานะคะ เขาก็จะ move จากบ้านที่อยู่ประจำในตัวเมืองเนี่ย ไปอยู่ในบ้านตากอากาศ ซึ่งติดทะเลติดเขา เอาบรรยากาศอะไรเงี้ย เพราะเวลาหน้าร้อนที่นี่มันร้อนมากนะคะ อยู่ตามตึกตามอะไรเงี้ย มันคงจะน่าเบื่อนะคะ ก็ไปอยู่เป็นบ้านตากอากาศ อาจจะเช่าไว้หรือจะซื้อไว้ก็แล้วแต่นะคะ แต่ส่วนมากจะ มีบ้านสองหลัง เกิน 50%คนตุรกีจะมีบ้านสองหลังนะคะ ของพิมพ์ก็มีก็อยู่ที่คาราเจเบหลังหนึ่งนะคะ ก็เล็กๆนะคะ เป็น อพาร์ตเมนต์เล็กๆนะคะ สองห้องนอนนะคะ เอาไว้เวลาหน้าร้อนเราก็ไปนอนไปพักผ่อนกัน เพราะว่า อากาศที่นู่นจะเย็นกว่าติดทะเลเนาะ ส่วนหน้าหนาวก็ จะย้ายกลับมาที่นี่เพราะที่นี่มีเครื่องทำความอุ่นมีฮีตเตอร์เนาะ ส่วนที่บ้านตากอากาศจะไม่มี <laughs> มีแอร์จะมีเป็นพัดลมมากกว่านะคะ หน้าหนาวเราก็จะย้ายกลับมา ส่วนมากจะเป็นประมาณนั้นนะคะ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมคนตุรกีมีบ้านสองหลังส่วนมากเนาะเขาเบื่อ นะคะ ถามว่าสิ้นเปลืองไหมพิมพ์ว่ามันสิ้นเปลืองนะ <laughs> อิ่มกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนพิมพ์ก็จะขออนุญาตจบคลิปนี้ลงไปก่อนนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเล็กๆเราด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้พิมพ์กับน้องซีเจลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีครับกันลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs>